เรียกเข้าบ้านนะ
รู้อยู่
เรียกเข้าบ้านแล้วก็จะได้กินขนมไงคะเนี่ยเฮียเอาอะไรเอาสีอะไรเฮียเอาสีอะไร
ผมเอาลูกสีผมกินได้ลูกสี
อ่ะ เฮียเอาสีอะไรครับ
ผมเป็นแมวไม่เลือกครับผมเป็นแมวตะกะฮะ
เอาสีนี้เหรอลูกเอาไก่เหรอครับ
ได้ครับ สีฟ้าครับ
สีฟ้าครับน้องโบเอาสีอะไรคะ
ก็หนูไม่เอาสีฟ้านี่หนูสี
สองสี เอาสีไหนคะ
แดง
สีแดงนะคะโอเค
สีแดง
พี่นุ่นก็จะตกเป็นสีเขียวเหรอคะ
เนี่ยได้ด้วยเหรอมี่
น้อง <laughs> นุ่นเลือกใหม่
เขาเลือกไปหมดเลยเว้ย
เลือกได้อีก
นี่ไง
สีไหนกันคะ
งั้นยิ่งเจ้า
อ่าฮะสีอะไรลูก
สี ทนได้
สีทนได้โอเค
เดี๋ยวดีครับแม่ผม
อ้าว
รออยู่ฮะ
นินพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ผมพร้อมมากเลยแม่
<laughs> เดี๋ยวนะเพราะว่าแม่จะปิ้นให้ไม่หมดทุกคนน้องนินจะต้องอันนี้ฮะเฮียเฮียเฮียต้องอยู่นี่ฮะเฮีย
เฮียกินได้ชามเหรอ
เฮียทิ้งในชามครับ
ไหนฮะชามหายไปไหนฮะ
ชามอยู่นี่ครับเฮีย
โอ้
เดี๋ยวครับเฮีย
ให้ผมร้องเพลงอยู่ไหมฮะ
ร้องก็ได้ครับ
เพลงอะไรฮะบอกมาเลยฮะ กินหนูแมวเรียนนะผมถนัดร้องฮะ
<laughs> พี่โบใส่ชามเลยครับ
โอ้ใส่จูมุ
ใส่ชามเลยค่ะปิ้นไม่ทัน
งั้นขอใส่ใจได้ไหมมี่ไม่ใช่ชาม
ใส่ใจได้เข็มมอง ใส่ซองทุกๆอัน
หมดแล้วฮะ
โอ้ยพี่นุ่นยังไม่เดือกินเลยที่พี่นุ่นมานี่งอนแม่แล้วมั้งเนี่ย
หมดแล้วฮะ
พี่นุ่นไม่งอน
ความเร็วฮะหมดแล้วฮะ
พี่นุ่นไม่งอนแม่มานี่ก่อน
ของอร่อยผมถนัดทำหมดแล้วฮะ
พี่นุ่นมา ได้กินได้กินลูกแต่แม่ทำไม่ทันไง
มี
มาพี่นุ่นมาสิคะเอาเดี๋ยวนะ
ทำไมเนี่ยไม่ได้กินอยู่คนเดียวเลย
ได้กินสิคะ
ผมก็ยังไม่ได้กินฮะแม่
จริงหรือ
ใช่แล้วฮะดูที่จานผมดีฮะไม่เห็นมีอะไรเลยฮะผมยังไม่ได้กินผมขอฮะ
<laughs> ขออีกแล้วอร่อยนะครับขายของก่อนฮะ
ขายของอะไรฮะ
ขายของนี่ครับขายมั่งครับมากันแล้วครับของที่สั่งมากันแล้วครับ
มากันเยอะผมขอก่อนครับผมขอแล้วผมจะได้ชุ่มคอจะได้ขายได้ครับ
<laughs>
โอ้รสไก่และปลาหิมะสองสีฟ้าครับหนึ่งซอง มี10 แพ็คเอ้ยไม่ใช่1 แพ็คมี10 ซองราคา45 บาท
ครับ
พูดต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าขนมหมดครับ
อ๋อเอาสิครับ
ต้องเติมอีกครับผมจะได้ขายต่อได้ครับยาวๆครับ
เอาครับ ปลาหิมะครับอันเนี้ย
ซื้อ10 แพ็คแถมฟรี1 แพ็คราคา450 บาทจัดส่งฟรีครับผม
<laughs> ครับ
ขนมหมดแล้วครับผมพูดไม่ได้แล้วครับ
ครับ
ยังไงต่อแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับเอาอีกหน่อยไหมครับ โอ้กินได้ตลอดเลยเราเฮีย
ผมกินได้เลยนะครับ ใส่มาผมก็
เฮียทำไมอย่างนั้นวะ
ถ้าใครสนใจก็รีบสั่งซื้อเข้ามานะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ของมาส่งแล้วครับ
ของมาส่งแล้วครับแต่สีม่วงไม่มีครับบอกด้วย
สีม่วงไม่มีครับ
หอยหมดทะเลครับผลิตไม่ทันครับ
ผมกินหมดเลยครับ
ระยะ
หนูก็กินนะ หนูเป็นผู้กินขับเลยก็จะกินอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรเยอะเลย
น้องโบเขาดีกันแล้วนะเมื่อคืนแม่ดูมันเลยถ่ายคลิปไม่ได้เนาะน้องโบดีแล้ว ดีแล้วก็คือน้องนินน่ะ ไปนอนไปเลียปากพี่โบเลียหน้าพี่โบ
ผมไป เรียกปากพี่โบครับผมรักพี่โบครับ
แล้วหนูก็ทำไงต่อครับ
ผมหงายท้องเลยครับผม
หงายท้องยอมแพ้พี่โบเลยเหรอ
ยอมแพ้พี่โบครับเพราะว่าผมเป็นน้องน้อยผมเข้าใจครับ
อ๋อ อ๋อเหรอลูก
ผมมาอยู่บ้านนี้ใหม่ผมก็ต้องทำตัวอ่อนโยนครับ
อือหือเก่งมาก
ผมเป็นแมวฉลาดครับผมพูดได้ครับ
<laughs> พี่โบยอมรับหนูแล้วเหรอนินยอมรับนินแล้วเหรอพี่โบ
จะเก็บไว้พิจารณา ยังไม่ขอตอบตัวนี้
<laughs> ตอบยังไม่ได้ใช่ไหมคะลูก่
ใช
ถ้ามันเลื้อยมาหาหนูมันก็มีโอกาสที่จะบึบบับเหรอลูกเหรอ
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อาจจะเฉี่ยวหน้ามันมั่งเหรอตบโบหัวกระบาล
ทำไมครับฟ้าจะผ่าผมอีกแล้วครับ
พาตะฝ่ายอีกแล้วแต่นินเขายอมแล้วนะเขาไปสารภาพกับพี่โบแล้วว่าเขายอมแล้วน้องไม่รู้เรื่องหรอกลูกน้องไม่รู้เรื่องหรอกน้องก็วิ่งเล่นตามภาษาน้องเด็กอ่ะ
ใครเด็กครับ
<laughs> หนูไง
ผมเป็นแมวเด็กอะฮะ
เด็กฮะอาจูยังเล็กอยู่เลยครับไข่มีอยู่นิดเดียวครับ เตรียมตัวไปจำหมันเถอะเพราะไข่น้อย FC รีบซื้อนะไม่งั้นลูกบ้านนี้กินหมดเลยนี่
ผมจะกินให้หมดลังเลยครับ
<laughs> รอบนี้มีแค่4รสค่ะ
ดูสิรู้เลย
เหลือ 4รสไงเฮีย
1 พริก10 ซองแล้วคือ45 บาท
ค่ะ
ซื้อ10 พริกแถมฟรี1 พริก
ค่ะ
ก็คือ450 บาทจะส่งฟรี
ได้เลยค่ะ
ยกเว้นภาคใต้ค่ะ
ยกเว้นภาคใต้ค่ะ
จะสั่งซื้อเข้ามานะ
ซื้อเข้ามานะไม่งั้นหนูกินหมดนะ
จะสิ้นเดือนแล้วหนูแย่แล้ว
<laughs> หนูแย่แล้ว FC ขอบคุณ FC นะคะที่สั่งซื้อเข้ามา
ขอบคุณ FC ที่สั่งซื้อคือ
โอ้โหอะไรความช่วยความชามแล้วครับ
ผมกินเสร็จผมก็ต้องล้างจานเนี่ย
ไม่ต้องละโอ้เก่งมาก